สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตกันกับเรื่องราวของลิซ่าแบบความจึ้งความปังในด้านผลงาน Alter Ego กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอัลบั้มของ ตาลิส Alter Ego ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกเลย ในฐานะของลิซ่าจาก We Are Loud ล่าสุดทำยอด Spotify นะครับสตรีมเนี่ยทะลุ 1.9 พันล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คืออัลบั้มหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำยอดนี้ได้เร็วที่สุดเลยของลิซ่ากับยอด 1.9 พันล้านครั้ง ลิซ่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP นะครับเพียงแค่คนเดียวเลยที่สามารถทำโปรเจกต์หรือว่าทำอัลบั้มเนี่ยที่ถึงยอด 1.9 พันล้านได้ 2 โปรเจกต์ด้วยกันนะครับ คือความเลิศของลิซ่าที่ทำได้ อัลบั้มนี้คืออัลบั้มที่รวบรวมเพลงที่ปังมากๆ แล้วก็สตรีมกันได้ทุกเพลงเลยจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ไตเติลหลักเท่านั้น แต่ว่าทุกเพลงในอัลบั้ม Alter Ego คือเพลงที่สามารถฟังได้จริง แล้วก็เอามาใช้เป็นไตเติลได้ทุกเพลงเลย และลิซ่าเนี่ยยังเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกแล้วก็เพียงคนเดียวเท่านั้นด้วยนะครับในวงการ K-POP ที่สามารถทำอัลบั้มหลายชุดด้วยยอดสตรีมเนี่ยเกิน 1.9 พันล้าน เป็นครั้งแรกเลยในประวัติศาสตร์ของ Spotify จะไม่บอกว่าลิซ่าไม่ปังเนี่ยไม่ได้นะทุกคน นี่คือความเลิศที่ลิซ่าเนี่ยเขาได้สร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นใน part ของศิลปิน เห็นแล้วนะครับว่าตาลิสของเราเนี่ยเจ๋งแล้วก็สุดยอดขนาดไหน และลิซ่าไม่หยุดเพียงเท่านั้นด้วยลิซ่าต่อยอดในด้านอื่นๆไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านของแฟชั่นนะครับ ด้านของการเป็นนักแสดงลิซ่าก็ต่อยอดไป นี่แหละคือลิซ่าที่เขาจะเหมาทุกวงการเลย หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นลิซ่าลงแข่งกีฬาก็ได้นะครับ รอติดตามกันในอนาคต แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยใน part ของการเป็นศิลปินลิซ่าทำได้ดีแล้วก็ดีมากๆ สุดแสนจะเป็นความภูมิใจของลิลลี่แน่นอน ตอนนี้ตาลิสมีอัลบั้ม Alter Ego ที่ยอดสตรีมทะลุ 1.9 พันล้าน และก็เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกและเพียงคนเดียวเท่านั้นของ K-POP ที่ทำได้มากกว่า 2 โปรเจกต์หรือว่า 2 ผลงานขึ้นไปนะครับ 1.9 พันล้านมันไม่ธรรมดาเลยทุกคน แต่ลิซ่าทำให้มันเป็นเรื่องเหมือนแบบปกติได้ อัลบั้มต่อไปก็น่าจะเป็นอีกอัลบั้มที่เข้ามาเติมเต็มนะครับในเรื่องของสถิตินี้ลิซ่าก็จะมี 3 โปรเจกต์ 4 โปรเจกต์ 5 โปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆ ผลิตอัลบั้มใหม่ออกมายอดก็จะเกิน 1.9 พันล้านขึ้นไปแน่นอน มันเป็นเรื่องปกติแล้วของลิซ่าของเราที่ทำได้ ใครภูมิใจในตัวลิซ่าบ้าง คอมเมนต์มา คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เอาเรื่องเดียวให้มันจบปึ้งแบบปังๆ เดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อคลิปหน้านะครับ